6 เช็คลิสต์ของคนที่มีความคิดแข็งแรง 1. พวกเขาจะไม่ยอมเสียใจ เสียเวลากับเรื่องในอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ แต่เขาจะโฟกัสและมุ่งมั่นไปแต่เรื่องอนาคตค่ะ 2. พวกเขาจะโอบรับความเปลี่ยนแปลง และพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาเพื่ออนาคตที่ดีกว่าค่ะ 3. พวกเขาจะรักษาความสุขภายในตัวเอง โดยที่จะโฟกัสแต่เรื่องที่ควบคุมได้เท่านั้น เรื่องไหนที่ควบคุมไม่ได้ แม้กระทั่งความคิดของคนอื่น สภาพแวดล้อม หรือเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกเสียเวลากับการที่ควบคุมสิ่งนั้นไม่ได้ เขาจะมองข้ามและมองผ่านไปโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นค่ะ 4. พวกเขาจะจิตใจดีและแฟร์กับความคิดของทุกคนนะคะ เขาจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และพร้อมที่จะเอาคำวิพากษ์วิจารณ์คำตำหนิติเตียนต่างๆ เข้ามาดูเข้ามาย้อนเข้ามาทบทวน 5. พวกเขาจะมองเห็นแต่โอกาสนะคะ และกล้าที่จะรับความเสี่ยงในโอกาสนั้นๆ เพราะว่าโอกาสเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวดีๆในชีวิตให้กับเขา 6. พวกเขาจะเฉลิมฉลองในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขากล้าที่จะลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ และเมื่อเขาทำสำเร็จแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกดีใจ รู้สึกยินดี และที่สำคัญนะคะ เขาจะยินดีในความสำเร็จของคนอื่นด้วย เพราะมันเป็นการสร้างนิสัยที่รู้จักและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เห็นไหมคะ ว่าการที่จะเป็นคนที่มีความคิดแข็งแรง มันก็เหมือนการที่คุณต้องสร้างกล้ามเนื้อ ต้องคอยยกเวทบ่อยๆ ให้กล้ามเนื้อตรงนั้นแข็งแรง เช่นเดียวกันกับความคิดค่ะ เริ่มทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันนะคะ ความคิดแข็งแรงจะช่วยและเป็นพลังให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายในทุกๆเรื่องของชีวิตค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าโค้ชลูน่ากูรูด้านการปรับลุคและสอนสร้างแบรนด์สำหรับเจ้าของกิจการผู้ประกอบการ วันนี้บ๊ายบายค่ะ